Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. As you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 13 ตอนที่ 17 ผัดเครื่องในมิโซะรสหวานเผ็ดทุกคน ขอโทษนะที่มันเป็นแบบนี้นะมุโคดากล่าวขอโทษเฟลผู้เฒ่ากรโดราจัง และซุยออกไปเช่นนั้น ในตอนนี้สี่สหายจอมตะกาต่างพากันมองออกไปนอกหน้าต่าง ด้วยความรู้สึกผิดหวัง ข้างนอกนั้นฝนตกหนัก หลังจากกลับมาถึงบ้านได้ไม่นานฝนก็เริ่มตก และในพริบตามันก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ น่าเสียดายนะแต่ว่าเมนูเครื่องในย่างก็ถูกยกเลิกไป เพราะสภาพอากาศแบบนั้นเหมือนกัน เมื่อมุโคดาบอกกับทุกคนเช่นนั้น ผู้เฒ่าก่อนที่รอคอยเครื่องในย่างมากที่สุด ก็ล้มลงกับพื้นเหมือนจะขาดใจ พร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความโศกเศร้า เห็นสภาพเช่นนั้นมุโคดาก็สงสารจนแทบทนไม่ไหว จึงได้บอกออกไปว่าเอาละถึงจะไม่ใช่เครื่องในย่าง แต่ฉันจะทำเครื่องในเสิร์ฟในเมนูอื่นแทนก็แล้วกัน หลังจากพูดเช่นนั้นเสร็จ มุโคดะก็ตบไหล่ปลอบใจผู้เฒ่ากร ผู้เฒ่ากรเองก็เงยหน้าขึ้นมามองมุโคดะแล้วถามว่า นายท่านจะทำเครื่องในให้ข้าจริงๆงั้นเหรอ มุโคดะจึงตอบว่า ใช่แล้ว สีหน้าของผู้เฒ่ากรเปลี่ยนไปเป็นหิวกระหายในทันทีที่ได้ยิน เฟลเองก็พูดว่า โอ้โห แบบนี้เองสินะเราจะสามารถกินเครื่องในย่างที่เป็นเมนูอื่นได้ด้วยงั้นหรือ ข้ารอคอยมันอยู่นะ โดราจังเองก็พูดว่าจะกินเครื่องในย่างกันสินะ เจ๋งเป้งเลยไฟ ตามด้วยซุยที่บอกว่าจะกินเครื่องในกันงั้นเหรอผู้เฒ่ากรเองก็ตอบทุกคนไปว่าข้าเองก็รอกินมันเหมือนกันนะ เฟล โดราจัง และซุย ซึ่งกำลังฟังบทสนทนาของมุโคดะกับผู้เฒ่ากรอยู่ ต่างพากันตื่นเต้นที่จะได้กินอาหารเมนูเครื่องในนี้เช่นเดียวกัน โอเค ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปจัดการทำมันซะ ขณะที่เฟลพูดเช่นนั้น เขาก็ดันหลังของมุโคดะด้วยขาหน้าของเขา เฟล อย่าผลักฉันซิขณะที่มุโคดาบอกแบบนั้น ผู้เฒ่าก่อนก็พูดว่า นายท่าน ข้าจะมีความสุขมาก ถ้านายท่านทำอาหารให้พวกข้ากินโดยเร็ว ตอนนี้ข้ากำลังตั้งหน้าตั้งตารอกินอาหารจานนี้แบบสุดๆเลยละ แม้แต่ผู้เฒ่าก่อนก็พูดเช่นนั้นด้วยดวงตาเป็นประกาย โดราจังก็บอกว่าข้าเองก็ตั้งตารอมันเหมือนกันนะส่วนซุยก็บอกว่าเช่านายซุยเองก็ด้วยนะ มุโคดะจึงบอกว่า เข้าใจแล้ว ฉันจะทำอย่างสุดฝีมือเลยละ ทุกคนไปรอที่ห้องนั่งเล่นกันได้เลยนะหลังจากที่ทุกคนพามุโคดะมาส่งถึงห้องครัวเสร็จ มุโคดะก็บอกกับทุกคนไปเช่นนั้น ช่วยไม่ได้นะ ต้องพยายามเพื่อไม่ให้ทุกคนผิดหวังกัน มุโคดะจะทำเครื่องในผัดมิโซะปรุงรสหวานเผ็ดกับข้าวสวยร้อนๆ คุณเคยมีความอยากเครื่องในที่มีรสเปรี้ยวอย่างไม่รู้จักพอหรือเปล่าล่ะ เพราะแบบนั้นมุโคดะจึงหาสูตรอาหารในออนไลน์แล้วลองทำมันอยู่เสมอเมื่อชาติก่อน ไม่ต้องพูดมาก ลงมือทำกันเลยดีกว่า แต่ว่าไขมันของผัดเครื่องในมิโซะก็เข้ากันได้ดีกับข้าวขาวร้อนๆ และหากได้กินมันกับเบียร์มันก็จะเข้ากันได้ดีอย่างน่าทึ่งเลยละนั่นแหละคือจุดสำคัญอันที่จริง คืนนี้มุโคดะตั้งใจว่าจะทำเครื่องในย่าง ดังนั้นเขาจึงคิดว่าจะกินมันกับเบียร์เย็นๆ แต่เมื่อพูดถึงเมนูเครื่องในที่เข้ากันได้ดีกับเบียร์เย็นๆแล้วล่ะก็ เครื่องในผัดมิโซะรสเผ็ดหวานเอง ก็เข้ากันได้ดีกับเบียร์เช่นเดียวกัน วัตถุดิบสำหรับทำเมนูนี้ก็ไม่ได้มากมายอะไร สิ่งที่ขาดไปก็คือซอสถั่วและต้นหอม ดังนั้นจึงต้องซื้อมันมาจากในเน็ตซูเปอร์ และเริ่มลงมือทำอาหารกันเลย ขั้นแรกคือให้นำเครื่องในที่ได้มาจาก dungeon เหนือออกมา พวกเด็กๆที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าของโรเซนดันช่วยจัดการมันให้ทั้งหมดแล้ว ดังนั้นตอนนี้จึงพร้อมใช้งาน และพร้อมสำหรับนำไปประกอบอาหารแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องหั่นเครื่องในออกเป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำและนำไปลวกเล็กน้อย เครื่องในที่ได้จากใน dungeon ไม่ค่อยมีกลิ่นและยังมีไขมันเยอะอีกด้วย นั่นถือว่าดีจากนั้นก็หั่นหัวหอมเป็นชิ้นบางๆ และหั่นต้นหอมสำหรับโรยเป็นชิ้นเล็กๆ เครื่องปรุงนั้นมีมิโซะ ซีอิ๊ว น้ำตาลทราย กระเทียม กระเทียมขูด และซอสผสมเครื่องปรุงที่ว่ามาให้เข้ากัน จากนั้นก็ตั้งน้ำมันงาในกระทะ แล้วนำเครื่องในลงไปผัด ไขมันจะออกมาเยอะน้อย ดังนั้นอย่าลืมเช็ดไขมันส่วนเกินออกด้วยกระดาษทิชชู่สำหรับทำอาหาร เมื่อเครื่องในเริ่มสุกแล้วให้ใส่หัวหอม และเมื่อหัวหอมเริ่มนิ่ม ก็เติมเครื่องปรุงที่ผสมไว้ลงไป หลังจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เคลือบเครื่องในเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ เอียงกระทะเล็กน้อย เพื่อเทไขมันส่วนเกินออก จากนั้นก็ตักราดลงบนข้าวขาวร้อนๆ โรยต้นหอมปิดท้าย โอ้โห ข้าวหน้าเครื่องในผัดมิโซะรสเผ็ดหวาน พร้อมแล้วกลิ่นหอมชะมัดเลย มุโคดะพึมพำกับตนเองเช่นนั้น ขณะที่เขาคิดจะลองชิมมันก่อนสักคำ มุโคดะก็รู้สึกหนาวสั่นสะท้านไปทั้งตัว จากออร่าที่แผ่กระจายออกมาด้านหลังของเขา เมื่อมุโคดะค่อยๆหันกลับไปมองออร่าที่แผ่ออกมานั้น มุโคดะก็ได้เห็นพวกจอมตะกะทั้ง4ตนที่กำลังแอบมองเขาอยู่ตรงประตูห้องครัวด้วยสายตาอาฆาตแค้น เดี๋ยวก่อนสิพวกนาย นี่ทนกลิ่นไม่ไหวจนถึงขั้นต้องมาแอบมองกันเลยงั้นเหรอเนี่ย ได้ จะเสิร์ฟให้ตอนนี้แหละมุโคดาตะโกนบอกสี่สหายจอมตะกะเช่นนั้นและหลังจากนั้นมุโคดาก็ได้นำอาหารไปเสิร์ฟต่อหน้าทุกคนในห้องนั่งเล่นและพวกเขาก็เริ่มกินมันอย่างรวดเร็วราวกับว่ารอคอยมันอยู่นายท่านข้าไม่คิดเลยว่าเครื่องในมันจะอร่อยได้ขนาดนี้ผู้เฒ่ากรกล่าวเช่นนั้นขณะได้กินเครื่องในที่รอคอยมานานแสนนานวงเล็บรอคอยไม่ถึงวันดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบรสชาตินี้กันอย่างมากและไม่มีท่าทีว่าจะหยุดกินมันได้เลยโดราจังบอกว่าเจ้านี่มันไม่ได้หอมเหมือนเครื่องในที่กินก่อนหน้านี้แต่เจ้านี่มันก็อร่อยเข้ากันได้ดีกับข้าวขาวอย่างมากเฟลเองก็บอกว่าอันนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันข้าขอเติมอีกส่วนซุยนั้นบอกว่าอร่อยมากเลยล่ะเจ้านายซุยชอบโดราจังเฟลและซุยต่างก็ชอบเครื่องในผัดมิโซะรสเผ็ดหวานเหมือนเหมือนกันนายท่านช่วยเติมให้ข้าอีกครั้งได้หรือไม่พอผู้เฒ่ากรบอกแบบนั้นมุโคดะก็เติมข้าวให้กับทุกคนที่ต้องการเติมหลังจากนั้นมุโคดะก็เริ่มกินพร้อมกับทุกคนด้วยมุโคดะหยิบเบียร์กระป๋องที่ซื้อจากเน็ตซูเปอร์ออกมาจากใน item box เขาเตรียมเบียร์จากบริษัท A ในกระป๋องสีเงินเอาไว้แน่นอนว่าต้องแช่มันเอาไว้ให้เย็นด้วยเพียงแค่เราเปิดฝากระป๋องเราก็สามารถสดชื่นกับมันได้แล้วตักเครื่องในผัดมิโซะและข้าวขาวเข้าปากก่อนจะละเลียดลิ้มชิมรสมันอย่างพิถีพิถันหลังจากนั้นก็ล้างปากด้วยเบียร์อีก 2-3 อึกว้าวสุดยอดไปเลยไม่มีทางที่มันจะเข้ากันได้ไม่ดีนี่มันลงตัวแบบสุดๆเลยละหลังจากได้กินรสชาติที่สุดแสนเข้มข้นของเครื่องในผัดมิโซะแล้วก็ตามด้วยความสดชื่นของเบียร์เย็นๆมันเป็นอีกครั้งของการกินอาหารคู่กับเบียร์ที่สุดแสนจะอร่อยและน่าตื่นเต้นทั้งสี่สหายจอมตะกะหรือแม้กระทั่งมุโคดะต่างก็พากันเติมอาหารกินไม่หยุดเลยทีเดียวแน่นอนว่าอาหารมื้อนี้ทุกคนก็อร่อยและสนุกกับมันเช่นเดียวกันหลังจากกินข้าวเสร็จพวกมุโคดะก็อาบน้ำและเข้านอนกันตอนนี้เฟลและคนอื่นๆไปเฝ้าพระอินทร์กันแล้วส่วนมุโคดะมีสิ่งที่ต้องทำนิดน้อยจึงต้องแหกขี้ตาตื่นขึ้นมาหลังจากนั้นก็บ่นกับตัวเองว่าเฟลเกลียดการอาบน้ำอย่างรุนแรงมากแม้ว่าฉันจะบอกกับเฟลว่าถึงเวลาทำความสะอาดแต่เขาก็พูดประมาณว่าถึงข้าไม่อาบน้ำข้าก็ยังคงสะอาดอยู่เสมอมีแค่คนสกปรกเท่านั้นแหละที่ไม่ยอมอาบดังนั้นเฟลเลยไม่อาบน้ำสักทีมุโคดะบ่นกับตัวเองเช่นนั้นตอนนี้เขาเริ่มท้อใจกับเฟลที่ขี้เกียจอาบน้ำแล้วล่ะสิส่วนในทางกลับกันผู้เฒ่าก่อนก็ดูเหมือนจะชอบการอาบน้ำอย่างมากแต่ก็อย่างที่คิดอ่างอาบน้ำในปัจจุบันนั้นมีขนาดเล็กนั่นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้เฒ่ากรจะลงมาแช่น้ำในอ่างได้ทุกวันอีกอย่างตัวของผู้เฒ่ากรก็มีขนาดใหญ่ดังนั้นมุโคดะจึงบอกกับผู้เฒ่ากรไปว่าจะอาบน้ำให้เขา ทุกๆ 2-3 วัน แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาบน้ำของผู้เฒ่ากรเขาที่ได้อาบน้ำนั้นดูมีความสุขอย่างมากมุโคดะอยากจะขยายอ่างอาบน้ำโดยเร็วเพื่อให้ผู้เฒ่ากรได้เข้าใช้งานได้อย่างสบายใจดังนั้นมุโคดะจึงตัดสินใจสำหรับแผนการของวันพรุ่งนี้แล้วนั่นคือการไปที่บริษัทก่อสร้างที่คุณแมรี่แนะนำมาแต่ว่าก่อนหน้านั้นตอนนี้มุโคดะมีงานที่ต้องทำนั่นเป็นเหตุผลที่มุโคดะอยู่คนเดียวในตอนนี้ ทุกคนอยู่กันหรือเปล่าครับขณะที่มุโคดะกล่าวออกไปเช่นนั้นเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาหาอย่างกระตือรือร้นในที่สุดก็ติดต่อมาสักทีคนที่พูดเช่นนั้นคือท่านนินลิวเธอน่าจะรออย่างใจจดใจจ่อสำหรับวันถวายเครื่องบูชาประจำเดือนละมั้งข้ารออยู่นะข้าศึกษามันมาเยอะแล้วละตอนนี้ข้าพร้อมที่จะเลือกสิ่งที่ข้าต้องการแล้วล่ะนะ <laughs> คนที่กล่าวเช่นนั้นคือท่านคิชาแต่ว่าเสียงหัวเราะแบบนั้นมันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าเนี่ยถ้าบอกว่าเธอค้นคว้ามามากมายและค้นคว้าทุกอย่างที่อยู่ในร้านผู้เช่าหรือร้านขายยาที่มุโคดะเพิ่มเข้ามาในเทเน็ตนั่นก็น่ากลัวนิดหน่อยนะเอาละข้ารออยู่นะเบียร์ของข้ากำลังจะหมดพอดีข้าใจร้อนนิดน้อยคนที่กล่าวเช่นนั้นคือท่านอัคนีผู้ชื่นชอบเบียร์ดูเหมือนเธอจะดื่มหนักมากมาทั้งเดือนตอนนี้จึงเหลือในสต็อกเพียงเล็กน้อยไอศครีมและก็เค้กนั่นคือเสียงของท่านลูกะดูเหมือนเธอก็ยังชอบไอศครีมอยู่เหมือนเดิมและสุดท้ายมาแล้วสินะข้าตัดสินใจได้แล้วนะเทพเจ้าแห่งสงครามเจ้าล่ะเลือกได้หรือยังข้าเองก็ตัดสินใจได้แล้วเหมือนกันถ้าเจ้าเห็นเจ้านั่นเจ้าจะต้องอยากลองชิมมันอย่างแน่นอนท่านเฮเฟโตสและท่านวาหารพูดคุยกันเช่นนั้นดูเหมือนทั้งสองจะทำเสียงจริงจังแบบผิดปกติมากแต่ว่าทั้งสองคนตัดสินใจอะไรกันนะน่ากลัวจริงๆเอาละผมจะขอรับฟังคำขอของทุกคนนะครับก่อนอื่นก็เริ่มจากท่านนินเลียวก่อนมุโคดะพูดออกไปเช่นนั้นและหลังจากนั้น if moment later เฮ้ยจบแล้วสินะในที่สุดมุโคดะก็ฟังคำขอจากเหล่าทวยเทพจบพร้อมกับหัวเราะแห้งๆออกมาอย่างไรก็ตามทุกคนยังถามถึงสิ่งต่างๆที่ทุกคนชื่นชอบอยู่เสมอยิ่งไปกว่านั้นยังดูเหมือนว่ามีหลายท่านที่แอบไปค้นคว้าข้อมูลในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบมาอย่างมากมายบางคนก็บอกว่าผลิตภัณฑ์นั้นดีผลิตภัณฑ์นี้ดีดังนั้นมุโคดะจึงจดบันทึกทุกอย่างหากเขาไม่ทำมันเขาก็อาจจะซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องการผิดพลาดก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะการค้นคว้าของท่านคิชานั้นไม่มีใครเทียบได้เจ้าคิดอย่างไรกับผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่เร็วๆนี้กันนะแม้เธอจะถามมุโคดะเช่นนั้นแต่มุโคดะก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอหมายถึงอะไรตอนนี้มุโคดะไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นเขาจึงไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้นมากเท่าไหร่ตอนนี้ท่านคิชากำลังศึกษาค้นคว้าผลิตภัณฑ์เสริมความงามมากแค่ไหนกันเนี่ยอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้มุโคดะประหลาดใจมากที่สุดก็คือครั้งนี้ คู่หูคู่กงอย่างท่านวาฮันและท่านเฮฟไฟโตสดูเหมือนว่าทั้งสองจะค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวิสกี้กันมาอย่างมาก อย่างไรก็ตาม มุโคดะได้สัญญาว่าจะมอบของถวายให้กับทุกท่านในวันมะรืนหลังจากจัดหาของตามที่ทุกท่านต้องการได้ทั้งหมด พรุ่งนี้มีงานที่ต้องทำด้วย ดังนั้นขอไปนอนก่อนก็แล้วกัน มุโคดะบอกแบบนั้นก่อนจะหาวอร์ดใหญ่แล้วมุ่งหน้าไปยังห้องนอน ที่ทุกคนกำลังหลับปุ๋ยอยู่แล้วก็จบตอนที่ 17 ของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 13 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย